ในโลกของยานพาหนะที่หรูหราและทรงพลังวันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสสุดยอดรถบ้าน ที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีระดับสูงความสะดวกสบายในระดับ และดีไซน์ ที่ดุดันแบบรถบรรทุกระดับตำนานกับการกลับมาของชื่อที่หลายคนรอคอย Kenworth T2000 Luxury Motorhome ปี 2026 รถบ้านรุ่นนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อยกระดับมาตรฐานของรถมอเตอร์โฮมทั่วโลกทั้งในเรื่องของความหรูหราสมรรถนะและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Kenworth T2000 เคยเป็นหนึ่งในรถหัวลากที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในยุค 2000 และในปี 2026 ทาง Kenworth ได้ตัดสินใจนำชื่อรุ่นนี้กลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่รถบรรทุก แต่เป็นรถบ้านหรูระดับซูเปอร์ลักชัวรีที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตบนท้องถนน โดยไม่สูญเสียความหรูหราของบ้านระดับ 5 ดาวรถคันนี้คือการผสมผสานระหว่าง พลังความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีอัจฉริยะ ได้อย่างลงตัวเริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับ 2026 Kenworth T2000 Luxury Motorhome โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ได้รับการออกแบบใหม่หมด แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Kenworth เอาไว้ครบถ้วนเส้นสายของตัวรถดูโค้งมนและลื่นไหลกว่าเดิม มีการออกแบบอากาศพลศาสตร์ที่ช่วยลดแรงต้านลมได้ถึง 18%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้ากระจังหน้าแบบโครเมียมขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้ Kenworth แบบเรืองแสง เมื่อเปิดเครื่องยนต์ทำให้ดูหรูหราและล้ำยุคอย่างแท้จริงไฟหน้าแบบ Matrix LED พร้อมระบบ Adaptive ที่สามารถปรับองศาแสงอัตโนมัติตามสภาพถนน และการจราจรด้านล่างมีไฟ Daytime Running Light แบบเส้นเลดที่ขับ เน้นดีไซน์ให้ดูพรีเมียมขึ้นตัวถังด้านข้างถูกตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสมอลูมิเนียม เพื่อลดน้ำหนักแต่ยังคงความแข็งแรงสูงสุด เส้นคาดโครเมียมยาวตลอดแนวประตูให้ความรู้สึกหรูภูมิฐานอย่างรถบ้านระดับซูเปอร์ลักชัวรีด้านหลังของตัวรถมาพร้อมดีไซน์ใหม่ทั้งหมด โดยมีไฟท้ายแบบเลดที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งคล้ายแถบไฟของรถสปอร์ตไฟฟ้าพร้อมกล้อง 360 องศา และเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุรอบคันส่วนล้อของรถคันนี้เป็นล้ออัลลอยขนาด 24 นิ้ว พร้อมยางสมรรถนะสูงที่ช่วย ให้การทรงตัวมั่นคงแม้ขับด้วยความเร็วสูงบนทางหลวง Kenworth ยังได้ติดตั้งระบบกันสะเทือนแบบ Active Suspension ที่สามารถปรับความแข็งอัตโนมัติตามสภาพถนน เพื่อให้การเดินทางนุ่มนวลทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนภูเขาทางขรุขระหรือทางเรียบความเร็วสูง ในด้านสมรรถนะ 2026 Kenworth T2000 Luxury Motorhome ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์คู่ขนาด 15.0 ลิตร ที่ถูกปรับจูนใหม่ ให้มีกำลังสูงสุดถึง 800 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่า 1,700 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 12 สปีด แบบอัจฉริยะที่สามารถเรียนรู้สไตล์การขับของผู้ขับขี่ได้ในแต่ละเส้นทางระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ AWD เต็มรูปแบบพร้อมระบบควบคุมแรงบิดอัจฉริยะที่กระจายกำลังไปยังล้อที่มีแรงยึดเกาะดีที่สุดในขณะนั้นสิ่งที่น่าทึ่งคือการที่ Kenworth ได้ติดตั้งระบบ Hybrid Generator ที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมขนาดใหญ่ เพื่อช่วยเสริมแรงขับในช่วงเร่งแซงหรือขึ้นทางลาดชันทำให้รถมีสมรรถนะที่ดีขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมถึง 20%นอกจากนี้ยังมีโหมดขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบสำหรับการใช้งานในเมืองหรือเขตห้ามควัน ซึ่งสามารถวิ่งได้ไกลกว่า 150 กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งในด้านระบบความปลอดภัย Kenworth ไม่ยอมน้อยหน้าใครมาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับระดับสูง เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keep Assist ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control และระบบต่อ